เว้ย
อ้าว เป็นอีกหนึ่ง
รอจัด
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับสวัสดี เพื่อนพี่น้องทุกคนพบกับผมเหมือนเดิมครับช่างใหม่ชัยนาท วันนี้พามาอยู่ที่อะไรวะเนี่ย ทุ่งนา อันเขียวขจี ซึ่งเป็นอาณาจักรของผู้ใหญ่เอกนะครับดูแพนกล้องไปดูทุ่งนาหน่อยอันเขียวขจี ยังไงครับ ทุ่งนาเขียวขจีกับรถสีเขียว วันนี้พามาส่งงานนะครับเวฟ125ไฟเดอร์บังลมหัวฉีด คันนี้เป็นรถลูกค้าจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาจัดสภาพ รถลาก็มาเป็นจำนวนมากนะครับตอนในขณะที่เรารีวิวนะครับรถก็จะมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็มองไม่รู้ว่าใครเป็นใครเสียงอาจจะดังบ้างอะไรบ้างนะครับ โอ้โหคลึกคลื้นกันเลยทีเดียว แหมตอนไม่ถ่ายไม่มีรถเลย ครับก็นี่ครับคันนี้เป็นลูกค้าจากกำแพงเพชร เป็นรถมาจัดสภาพนะครับ สภาพก่อนมาก็เหมือนที่ผมลงคลิปไปนะครับ คันนี้ ลูกค้าขอเป็นสีเขียวนะครับผมส่วนล้อกับยางลูกค้านำมาเองนะครับชุดนี้นะครับ คันนี้ก็ ทำตาม step พื้นๆที่ผมทำเลย ใน step งบประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้เป็นฟิตเครื่องแท้นะอุ้ยอะไรเข้าตาวะ คันนี้ฟิตเครื่องลูกสูบแหวนแท้ไอ้เหี้ยเข้าตาอะไรเข้าตา ลูกสูบแหวนแท้นะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดชุดหัว ชุดหน้า งานสี 2K ช่างน็อตคัลเลอร์ครับ ปั๊ม สาย ปั๊มบนใช้เป็นของเดิมนะครับนี่คันนี้ มาประมาณนี้ชุดหัวเราก็ล้างให้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกัน ครับคันอื่นทั่วไปคันนี้เป็นงานจัดสภาพพื้นฐานนะครับ หัวขาวไหมดูให้ดูหัวไปดูอะไรอะ
ได้เลย
โอเคเอาให้ไล่ใช่ไหมไฟหน้าเป็นไฟหน้า ของเก่าติดรถมา ทำการ ขัดให้ นี่ไฟหน้าทำการขัด ให้มันใสหน่อย มาครับผมคันนี้เลือกใช้เป็นแข้ง 2K นะครับเอ้ยไม่ใช่แข้ง powder coat หยอดแดงส่วนชายล่างนี่เก็บสีให้ตามสภาพชายโค้งเก็บสีให้ พักเท้าล้างทำความสะอาดให้กัดด้วยน้ำยาของทางร้านนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นท่อผ่าหมก กันล้อน้ำเงินคู่กับ วงล้อน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้รถก็มาอีกเยอะแยะเช่นเคยนะครับคึกคืนน่าดู นี่ครับผม คันนี้เลือกใช้เป็นโช้คตัวนี้นะครับผมตามงบตามความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ ใส่เป็นบางเสี้ยวนะครับให้ กันน้ำมันดีดเปื้อนชุดสีนะครับ ก็จะลืมไม่ได้คันนี้ชุดสีเป็นงานของทางร้านนะครับ งานของทางร้านเลยเขียวเงาเขียวด้านตรงรุ่น สียอดฮิตอีกเช่นเคยครับมาวนมาฝั่งนี้นี่หยอดแดงให้ลูกค้าดู มาประมาณนี้ จานไฟเราก็ ขัดเก็บรายละเอียดให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ คันนี้ เตรียมส่งกับ กำแพงเพชรเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมารับวันนี้ครับ ก็ คันอื่นใจเย็นๆนะครับผมไม่ได้อยู่นิ่งนะครับผม กำลังทยอยทำให้ทุกคันนะพี่บางคันมันรออะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ อย่าเพิ่งด่ากันนะครับอย่าเพิ่งว่ากัน ก็ สุดท้ายก็เหมือนเดิมพี่ฝากติดตาม คลิปผมจะมาอัปเดต งานจัดสภาพรถให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ยอย่างนี้รถใหญ่เลยรถบัสมาเลยเนี่ยโอ้โหเฉียวไปเลยอะรถแพงกล้องนี้เฉียวไปเลยอะเนี่ยเฉียวเราเนี่ย
เฉียว
เฉียวเราเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ข้างหลังมาแล้วนู่นโอ้โห เดี๋ยวฝากคลิปหน่อยเหมือนเดิมผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชนะนะครับผมทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรงานจัดสภาพหรือ จัดเป็นเซ็ตก็เดิมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเอารถสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมส่วนใครมีอะไรจะแนะนำอะไรผมก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ทักกันเข้ามาได้ครับผมยินดีรับคำ ติชมครับผมสวัสดีครับ